ก็น้องสิบอกว่ามาไกลๆกันน้องสิบ่ใส่ไมค์
สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่จันทรพามาเบิ่งการรีไซเคิลถุงพลาสติกให้เป็นดอกไม้ที่สวยงามค่ะ
นั่นก็ได้นะคะข้างหลังนะคะ เมื่อเรามีถุงพลาสติกมาแบบนี้นะคะ มีถุงมาแบบนี้เนาะ เขาตัดนี่ ตัดหัวตรงนี้ ตัดหัว ตัดตรงนี้มันออกนะคะ ตัดออกแล้วก็ตัดขอบตรงนี้ออกเลย
โอ้ขอบก็ต้องตัด
สองข้าง ใช่ค่ะ ตัดขอบออกนะคะ เดี๋ยวอันนี้ขอเข้ามาแล้ว จะขอตัด
เข้ามาเบิ่งได้ เข้ามาเบิ่งได้
หนีบออกเลยค่ะนะคะ หนีบออกเข้ากับจะได้เป็นแบบนี้เนาะ คราวนี้ ถ้าอยากได้ดอกใหญ่เราก็เอารุ่นนี้ อ่านะคะนะคะ แบบนี้เนาะ แต่ถ้าเราอยากได้ดอกเล็ก
นี่แล้วอีเห็ดนะ เอาไป
พับครึ่ง พับครึ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วมันแล้วแต่ขนาดไส้ของถุง ไม่จำเป็นว่าวิธีการพับเนี่ยจะต้องเอาขนาดนี้ตลอด แล้วแต่เราจะชอบ แล้วแต่ว่าถุงเท่าใบน้อยใบใหญ่ นะคะพอทัดได้มาแล้วเขาก็ตัดตรงนี้ออก ตัดตรงนี้ออกเหมือนกันนะคะ หรือแบบนี้ หนูประสงค์ว่าหนูไม่อยากได้ดอกใหญ่ หนูก็จะเฮ็ดสาม
อันนี้ดอกใหญ่พับสอง
อ่าแล้วแต่ค่ะเขาเอาความกว้างมันนะคะถ้าเขาได้ดอกใหญ่เขาก็เฮ็ด เขาก็เอาเอาความกว้างของถุงไว้นะคะ เราก็พับอีกครึ่งหนึ่ง ใช่เราก็พับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าเราอยากได้ดอกหนาก็แบบนี้หลายๆชั้นนะคะ ง่ายๆบ่ยาก โทรศัพท์ผู้ใดเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้ ได้แบบนี้มา ค่อยๆพับ ค่อยๆพับ พับสลับกันไป สลับกันไปมาแบบนี้ ใช่ค่ะ ยิ่ง ยิ่งกลีบเล็กเท่าไหร่ มันยิ่งซ้อนกันสวยนะคะ
สอนน้อย
นี่นะคะแบบนี้ พับไปพับมา มันไม่เท่ากันนะคะมันอาจจะหลุดไปบ้างไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเข้ามาแต่งเอาตอนปลายแล้วเอาลวด มัดกลาง
มัดตรงกลาง
ใช่มัดกลางนะคะมัดให้แน่นนะคะ
อ๋อ
มัดให้แน่นเลยนะคะ มัดให้แน่น
คือเอาพับผ้าแพรให้ดอกไม้อะแหม
ใช่ เสร็จแล้วคราวนี้ เมื่อถึงเวลาดึง บางคน บางคนดึงแบบนี้ การดึงมันก็มีเทคนิคนะคะบางคนเนี่ยดึงทีละด้านดึงแล้ว
อืม
บางคนคิดว่าดึงออกจากกันแบบนี้แล้วก็จบไม่เพราะว่าถ้าดึงแบบแบบนี้ออกจากกันจบมันจะซ้อนกันเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นมันจะไม่เป็นกลีบดอกออกมามันจะบอกกระจายแบบนี้ให้ดึงให้สุด
จ้า
แล้วดึง ดึงให้สุดเลยให้ตรงนี้มันเหลือเล็กนิดเดียว เพราะว่ามันจะเป็นกลีบออกมาแบบนี้บางคนเนี่ยปิ๊ดเกิดมาแบบนี้บอบอสวยนะคะดึงให้สุดดึงให้สุดจับโค่นมันตรงนี้นะให้มันเป็นอันให้มันอยู่ในจีบที่เราจับตั้งแต่ครั้งแรก
อืม ดึงออกให้มันจีบ
ดึงดึงให้ดึงให้หมด
ให้มันสุดตรงที่เขามัดไว้เออ
ใช่แล้วก็ดึงตรงนี้ด้วย
ย่างมาเบิ่งก็ได้ย่างมาเบิ่งก็ได้ก็มา
แล้วก็ดึงตรงนี้ด้วยนะคะให้แน่น ใช่ดึงให้แน่น เริ่มไป นี่นะคะ เสร็จแล้วเรามีก้านสำเร็จ